ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก งานถนัดของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาคือเดินสายเป็นประธานเปิดโครงการก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ารัฐบาลนะครับนำโดยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินก็ได้นะครับมาเกือบหนึ่งปีแล้วก็มีคนต่างกันวิพากษ์วิจารณ์การทำงานนะครับในผลงานที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนนะครับก็บอกว่างานถนัดของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาคือเดินสายเป็นประธานเปิดโครงการต่างๆแต่ผลงานไม่มีการลงสายตามพื้นที่ต่างๆแต่ผลงานก็ไม่มีการที่บินไปต่างประเทศก็ยังไม่มีผลงานอะไรที่แน่ชัดซึ่งแน่นอนครับนายกรัฐมนตรีบอกว่านะครับในการที่ออกไปเชิญชวนนับคนมาลงทุนเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาเพราะถ้าลงทุนเป็นหลักแสนล้านต้องมีการโอ้โหต้องใช้ระยะเวลาก็เข้าใจครับแต่นายกรัฐมนตรีเป็นคนบอกเองไหมครับทุกครั้งที่บินไปกลับมาบอกว่าปิดดีลที่นั่นแล้วปิดดีลที่นี่แล้วปิดดีลตรงนั้นแล้วปิดดีลตรงนี้แล้วแต่ถึงเวลาจริงๆแล้วไม่มีแล้วก็บอกว่ามันต้องใช้เวลาคืออะไรครับท่านเศรษฐาอุ้งอิงประชาชนไปวันๆหรือเปล่าครับท่านนายกเศรษฐาครับ นายกรัฐมนตรีนะครับเปิดโครงการหลอมรวมใจมอบน้ำใสสะอาดให้กับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติในหลวงช่วยส่งเสริมสุขภาและสุขภาระภาวะนะครับสุขภาพที่ดีให้นักเรียนทั่วประเทศ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ที่โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์นะครับตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดกิจการโครงการหลอมรวมใจมอบน้ำใสสะอาดให้โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด โดยมีนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหลอมรวมน้ำใจมอบน้ำใสสะอาดให้กับโรงเรียนเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ปีพุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาซึ่งเป็นปีที่ปวงชนชาวไทยทุกคนจะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรงห่วงใยอาณาประชาราษฎร์และทรงมีพระราชประสงค์ให้ปวงประชาทุกหมู่เหล่านี้อยู่ดีกินดีนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลได้ดำเนินโครงการหลอมรวมใจมอบน้ำใส สะอาดให้กับโรงเรียน โดยน้อมนำพระราชดำริพระราชพระราชปณิธานและพระบรม และพระบรมราโชภาทนะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคนให้อยู่ดีกินดีมาเป็นแนวทางในการดำเนินการโครงการนี้เป็นการส่งเสริมสุขภาวะและสุขภาพที่ดีให้แก่เด็กในโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศซึ่งจะทำให้เด็กๆมีน้ำประปาที่ใสสะอาดและมีคุณภาพเพื่อการบริโภคอุปโภคบริโภคขอขอบคุณกระทรวงมหาดไทยและการประปานครหลวงที่ร่วมมือร่วมใจกันขับเคลื่อนโครงการหลอมรวมน้ำใจมอบน้ำใสสะอาดให้โรงเรียนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลยิ่งนี้และยังเป็นการสืบสานพระราชปณิธานในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะเด็กๆทุกคนที่จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติขอเปิดโครงการหลอมรวมน้ำใจใสสะอาดให้กับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ พระชนมพรรษานะครับหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด จากนั้นนายกรัฐมนตรีมอบใบประกาศนียบัตรให้โรงเรียนน้ำประปาดื่มได้ให้กับโรงเรียนและ เยี่ยมชมบูธนิทรรศการเช่นบูธคุณภาพน้ำประปาการใช้น้ำอย่างมีคุณค่าวิธีการตรวจสอบน้ำรั่วไหลภายในอาคารและภายในบ้านเป็นต้นและนายกรัฐมนตรียังได้ให้กำลังใจกับนักวิจัยตัวน้อยชั้นอนุบาลสามของโรงเรียนที่มาแสดงการเต้นอันนี้ก็คือเป็นงานของนายกรัฐมนตรีครับงานสำคัญนะครับในการเป็นพิธีเปิดนะครับ มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ